ผลไม้อะไรแพงที่สุดในเกมปลูกผัก อันนี้วัดฟาร์มรู้เลยมะม่วงแพงอยู่ไหม5แล้วกันนะ อันนี้ฟาร์มรู้เลย อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย ผมเล่นเกมมาหลายเดือน ยังไม่รู้เลยนี่คืออะไรทานตะวันปะน่าจะแพงอยู่นะ เอาไว้2เลย แพงทานตะวันนะต่อไปแครอทขายได้ประมาณ10นะ10เป็นเงินในเกมอะเอาไว้9มะเขือเทศน่าจะถูกกว่าแครอทอีกนะ เอาไว้10อันนี้ผมไม่ชัวร์นะทุกคนมะพร้าวผมว่าน่าจะพอๆกับมะม่วงนะ ประมาณลูกละ 1,000 เลยหรือเปล่าในเกมนะ ต่อจากมะม่วง ต่อไปต้นไผ่แพงกว่าแครอทแน่นอนนะเอาไว้7ถูกกว่ามะพร้าวสตรอเบอรี่เอาไว้8เผลอๆเราจัดอันดับได้ดีวะเนี่ย ดูจากการเรียงแล้ว แก้วมังกรราคาเอาไว้4เลยเรียงขึ้นไปเห็ดแพงนะ เอาจริงๆเลย เอาไว้3เลย น่าจะถูกกว่าทานตะวัน3ไป ของที่แพงที่สุดได้แก่แอปเปิลอันดับ1เราวางถูกหรือเปล่าเนี่ย อันดับ1